กรุงเทพมหานคร เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตาช่วงศรี
กรุงเทพมหานคร เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตาช่วงศรีครับ โอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณเดียววรตั้งตระกูล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ บริษัทวัน สามสิบเอ็ด จำกัดครับ ได้เป็นผู้มอบรางวัล Miss Charming Talent รางวัลแรกในค่ำคืนนี้เลยนะครับ ได้สิทธิ์เป็นศิลปินฝึกหัดเลยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ และขอขอบพระคุณคุณเดียวด้วยครับ ต่อเนื่องกันที่รางวัลต่อไปครับ รางวัล Miss Beauty and Confidence ภายใต้การสนับสนุนจากผลิตภัณฑ์จุฬาเฮิร์บได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท และผู้ชนะรางวัลนี้ได้แก่ กรุงเทพมหานคร เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตาช่วงศรีครับ อีกหนึ่งรางวัลครับ ขอเรียนเชิญคุณสามารถศรีตาไว Product Manager บริษัท เจ แอล ซี Group จำกัด ได้มอบรางวัลนี้นะครับ ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ รางเทพมหานคร เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตาช่วงศรียินดีด้วยนะครับ นี่คือ สาม ท่านที่ได้ Fast Track เข้า Top ยี่สิบ ครับ ดังนั้นเหลืออีก สิบเจ็ด ที่ แฟนๆเชียร์ใครขอเสียงหน่อยนะแฟนๆนางงามกันอย่างที่สุดเลยทีเดียวครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ นี่คือ Top ยี่สิบ หนึ่งใน ยี่สิบ นะครับ จะเป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันในเวที Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ที่เม็กซิโกนะครับ Right after this break.
ท่านเลยว่ารอบที่ผ่านมาเพราะใครบ้
เคาะได้ใช่ไหม
ครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าผู้ที่เข้ารอบเราขอแสดงความยินดีด้วยคุณต้องทำผลงาน
ครับ
รอบที่แอนนาได้เดินไปนะคะ ทุกคนเนี่ยเสียงดังมากก็คือสติอยู่กับตัวเองเท่านั้นถึงจะรอดค่ะมาลุ้นกันค่ะว่า
ครับ
top
กรุงเทพมหานคร เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตาช่วงเสน Congratulations, and how do you feel tonight?
It's so good to be back, and I'm here to finish what I have started.
ดีมากที่ได้กลับมา เดี๋ยวจะไปต่อให้ดู นี่ ต่อเนื่องกันเลยครับ ตื่นเต้นจริง ๆ นะครับ และขอเสียงปรบมือให้กับแปดสาวงามของเราที่อยู่บนเวทีด้วยนะครับ คุณคือความภาคภูมิใจ ขอบคุณที่ให้เกียรติกับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปรบมือดัง
It's what you make. I say it's up to fate. It's rotting in my soul. I need to let you go. Your eyes, they shine so bright. I wanna say that I, I can't escape this now unless you show me how.
ยู ที สี่สิบ สุชาตาช่วงเสน Only two spots left. Congrats to และนี่คือ Top ไฟว์ ของเรา อีกไม่กี่วินาทีครับเราจะทราบแล้วใครคือ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ เราจะเดินหน้าต่อเนื่องเลยนะครับ ที่รอบ Final Question ครับ ซึ่งเราต้องถามคนที่มีประสบการณ์ในการตอบคำถามมาก่อนหน้านี้ครับ Analyst ของเราเป็นยังไงบ้าง คุณช่วงศรี We still have two, four and five.
หมายเลขห้าค่ะ
ว่าคุณสมบัติใดในคนรุ่นคุณ ที่ทำให้คนรุ่นก่อนหน้าคุณ เช่น รุ่นพ่อแม่คุณ และคนรุ่นหลังคุณ ที่จะเติบโตในอนาคต สามารถฝากความหวังไว้กับคน Gen Z เช่นคุณได้ What qualities do you think in your generation make older generations such as your parents and the new generations able to place their hopes in Generation Z like you? เชิญครับ
การมี empathy หรือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ นั่นเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เราสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันได้ ไม่ว่า generation ใดก็ตาม และนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่โอปอเชื่อว่า generation ใหม่ และ generation ต่อ ๆ ไปจะมี พวกเราจะเป็นกลุ่มคนที่คนรุ่นหลัง ๆ สามารถที่จะฝากความหวังไว้ได้ เพราะเราจะไม่มีทางก้าวไปข้างหน้าโดยลืมรากเหง้าที่คนรุ่นก่อน ๆ สร้างไว้ให้เรา และเราจะนำความฝันของคนรุ่นก่อนๆในการ
กรุงเทพมหานครครับ เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตาช่วงศรีครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะแอนนาอยู่กับสองสาวที่เคยสวมใส่เครื่องเพชรเมื่อวานเดินบนเวที Miss Universe Thailand มาแล้ว ขอสอบถามความรู้สึกทั้งสองท่านได้ไหมคะว่าณ moment นั้นรู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับด้านะคะ ตอนนั้นตื่นเต้นมากๆจำได้ว่าตอนที่ไปใส่เครื่องเพชรเนี่ย
ครับ หลายคนชวนให้นึกเลยนะครับว่านี่ความสวยระดับจักรวาลแบบนี้นะฮะมงกุฎประจำตำแหน่ง Starlight Crown ต้องยิ่งสวยสง่าขึ้นไปอีกแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ครับ นั่งไม่ติดเก้าอี้กันแล้วครับ ผล top สาม อยู่ในมือของผมนั้น ขอเสียงปรบมือให้กับ top สาม ของเราในปีนี้ครับ ยอดเยี่ยมจริง ๆ เลยนะครับ Top สาม ของเรากรุงเทพมหานคร เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตาช่วงศรีภูเก็ต เอ็ม ยู ที สิบเจ็ด สุริสาสุสานาเรโน และอุบลราชธานี เอ็ม ยู ที ศูนย์แปด การฤทัยทัศบุตร ตื่นเต้นเข้าไปมากขึ้นทุกทีทุกทีครับ ตอนนี้ผมขอพาทุกท่านเข้าสู่ช่วง Final Words ทั้ง สาม ท่านนะครับจะตอบคำถาม Final Words ซึ่งเป็นคำถามเดียวกัน โดยแต่ละคนครับจะมีเวลาในการตอบคำถามเช่นเคย สามสิบ วินาที โดยที่อีก สอง คนจะใส่หูฟังจากแบรนด์ Bang and Olufsen จากบุญลาโพครับ ซึ่งเราจะเริ่มจับเวลาหลังจากที่ผมอ่านคำถามจบ เช่นเคยนะครับ จะเป็นคำถามภาษาไทย หนึ่ง รอบ ภาษาอังกฤษอีก หนึ่ง รอบ เมื่อหมดเวลา สามสิบ วินาทีจะมีเสียงสัญญาณแบบนี้ครับ และหลังจากสัญญาณนี้จะมีการตัดไมค์นะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เชิญท่านแรกครับ กรุงเทพมหานคร เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตาช่วงศรีครับ สามสิบ วินาทีนะครับ คำถามคือ คำว่า women empowerment มักถูกพูดถึงในสังคมของเรา คุณสามารถบอกเราได้ไหมว่าคำนี้หมายถึงอะไรสำหรับคุณ และคุณจะนำมาใช้มาต่อยอดกับเส้นทางชีวิตของคุณอย่างไร The concept of women empowerment is often mentioned in our society. Could you share what this term means to you personally and how it has influenced your life's journey? Good luck.
โอปอเชื่อเสมอค่ะว่าพลังของเราสามารถส่งต่อได้ด้วยเรื่องราวของเรา เหมือนที่โอปอเคยผ่านการผ่าตัดก้อนเนื้อที่เต้านม และทำโครงการโอปอ for her เพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้ และที่สำคัญเป็นแนวทางและความหวังให้กับคนที่กำลังสู้อยู่ มะเร็งเต้านมเป็นเรื่องของผู้หญิงทั่วโลกค่ะ การส่งพลังให้ผู้หญิงไม่ใช่แค่ในไทย แต่ทั่วโลกคือสิ่งที่โอปอทำและจะทำต่อไปขอบคุณค่ะ
กรุงเทพมหานคร ฟังดีๆนะครับ รายชื่อที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ จะเป็นผู้ที่เข้าสู่ top ทู จะเป็นคนที่เป็นสองคนสุดท้าย ซึ่งหมายความว่ารายชื่อที่ไม่ได้ประกาศจะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับ First into the top two finalist is ภูเก็ต เอ็ม ยู ที หนึ่งเจ็ด สุริสาสุซานาเรโม ต่อเนื่องเลยครับ Another step closer to the crown is กรุงเทพมหานคร เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตาช่วงเส ดังนั้นครับรองชนะเลิศอันดับ สอง ของเรานะครับ Second Runner Up of Miss Universe Thailand twenty twenty-four คืออุบลราชธานี เอ็ม ยู ที ศูนย์แปด การฤทัยทัศบุตรนะครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ แสดงความยินดีด้วยครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ วินาทีนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของเธอ หนึ่งในนี้ไปตลอดกาล รายชื่อที่ผมจะประกาศคือ Miss Universe Thailand twenty twenty-four ชื่อที่ไม่ได้ประกาศคือรองอันดับหนึ่ง หาก Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองอันดับหนึ่งจะปฏิบัติหน้าที่แทน และผู้ที่ได้เป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ คนใหม่ของเรา The moment that we have been waiting for has just arrived. จะเป็นใครครับแฟนๆส่งเสียงหน่อยครับ Who is gonna be? And Miss Universe Thailand twenty twenty-four is กรุงเทพมหานคร เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตาช่วงเส Congratulations! ดังนั้นครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของเราครับ ภูเก็ต เอ็ม ยู ที สิบเจ็ด สุริสาสุซานาเรโมนะครับ แสดงความยินดีด้วยครับ ลำดับนี้ครับเรียนเชิญแอนโทเนียโพซิลครับ Miss Universe Thailand twenty twenty-four and the first runner-up Miss Universe twenty twenty-three ได้มอบมงกุฎและสายสะพายให้กับเธอครับ เปล่งประกายและงดงามที่สุดครับ ขณะนี้คุณแอนโทนีโพเซล Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม และ The First Runner-up Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ได้มอบมงกุฎประจำตำแหน่ง Starlight Crown และสายสะพาย ให้กับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ของเราครับ ขอบคุณมากเลยนะครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณปิยพรแสงโกสิกครับ แม่ปุ้ยครับ ผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand ประธานกรรมการบริหารบริษัท TPNGlobal จำกัด มอบเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท จาก TPNGlobal ให้กับ Miss Universe Thailand ของเราครับ ขอบพระคุณแม่ปุ้ยเป็นอย่างสูงเลยนะครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณพัชระประพันธ์วัฒนากรรมการผู้จัดการอาวุโสกลุ่มธุรกิจคอนโดมิเนียม บริษัท Asset Wise จำกัดมหาชน มอบคอนโดมิเนียมตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ At Most Oasis on Nut มูลค่า สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยนะครับ เรียนเชิญต่อเนื่องครับ เรียนเชิญนายแพทย์พงษ์ธีระเศรษฐนาวรากุลหมอพีทประธานเจ้าหน้าที่บริหารวินเซนต์คลินิกและแพทย์หญิงปราณปริยาอึ้งตระกูลหมอแพรรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารวินเซนต์คลินิกได้มอบ gift voucher มูลค่า หนึ่ง ล้านบาทครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อเนื่องครับ เรียนเชิญคุณเสริมสิริแสงโกสิกครับ Creative and Co-Producer และผู้บริหารจาก TPNGlobal จำกัด ได้มอบผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Sophia Webster ให้ใช้ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีในการดำรงตำแหน่ง ขอขอบคุณบริษัทบุญลาโพผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายด้วยนะครับ ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยครับ และขอเรียนเชิญคุณแพทริก ฟอสเตอร์โพงาม Mister Global Thailand สองพันยี่สิบสี่ มอบช่อดอกไม้เกียรติยศจากนะครับ นั่นคือลิงคอนครับ ได้มอบที่นอนและชุดเครื่องนอนพรีเมียมมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นอกจากนี้นะครับ Major Cineplex Group จำกัดมหาชนได้มอบบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ครับจำนวน ยี่สิบ ที่นั่งให้กับเธอด้วย ยอดเยี่ยมครับ และนี่คือ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับ คุณสุชาตาช่วงศรี เธอคือตัวแทนคนไทยทั้งประเทศ ที่จะไปประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ที่เม็กซิโก ส่งแรงเชียร์แรงใจ YouTube ที พี เอ็น จี Facebook ของ Miss Universe Thailand ครับ ของเราครับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ตัวแทนของคนไทยที่จะไปแข่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ อยากจะให้คุณผู้ชมอีกด้านหนึ่งนะครับ ได้ ยลโฉมความงามของ Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ของเราก่อนครับ เชิญเลยนะครับ และแน่นอนครับ ขอเรียนเชิญ สมุทรสงครามครับ เอ็ม ยู ที หนึ่งหนึ่ง ไหมไทยสุริยะยันยง Our fourth runner up รองชนะเลิศอันดับ สี่ ครับ และขอเรียนเชิญ คุณเจนนิเฟอร์ โจนส์ the fourth runner-up of Miss Universe Thailand twenty twenty-three and Miss Planet International twenty twenty-four ได้ให้เกียรติมอบสายสะพายครับ แสดงความยินดีด้วยครับ ขอเรียนเชิญแม่ปุ้ยอีกครั้งครับ คุณปิยพรแสนโกสิกผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand และประธานกรรมการบริหารบริษัท TPNGlobal จำกัดคนดีใจจนเห็นน้ำตากันเลยทีเดียว แสดงความยินดีกับพวกเธอทั้ง ห้า คน และสาวงามที่เข้าประกวด Miss Universe Thailand ในปีนี้นะครับ พวกคุณคือความภาคภูมิใจของครอบครัว และที่สุดคือความภาคภูมิใจของตัวคุณเองครับ ยอดเยี่ยมที่สุดครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ ช่องวัน สามสิบเอ็ด มาวาแบรนด์เครื่องประดับชั้นนำระดับโลก บริษัท Asset Wise จำกัดมหาชน Vincent Clinic สวยได้อีกตามสไตล์คุณ เซียมเคียว ตอบโจทย์เรื่องบรรเทา บริษัท Eden Color ประเทศไทย จำกัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงวัฒนธรรม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ Turkish Airlines Olivia Dress Studio หัวหิน The Mall Group เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปิ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เดนสุประเทศไทยจำกัด Select Tuna จุฬาเฮิร์บ เจ เค เอ็น Line Today แพลตฟอร์มรวมข่าวสารบทความอันดับหนึ่งของไทย Line Open Chat ฟีเจอร์ที่กำลังมาแรงกับการเรียนออนไลน์ในยุคนี้ Line Boom แพลตฟอร์มวิดีโอให้ความเพลิดเพลิน ชุดเครื่องนอน Lincoln Oway ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะครบวงจร ระบายที่หนึ่งเรื่องผิวสวยด้วยธรรมชาติ บุญลาโฟนำเข้าและจัดจำหน่าย แบรนด์หรูและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ดี เอ็ม District Sphere Hall ดี เอ็ม Sphere Royal Orchid Sheraton สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสนประดิพัทธ์ Hyatt Regency กรุงเทพสุขุมวิท The Westin Grand สุขุมวิทกรุงเทพ กลุ่มโรงพยาบาลพญาไท TikTok Thailand บริษัท Crown Next ที พี เอ็น จี Shop เอ็ม ยู ที Select บริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชน Framework Production บริษัท Gold Star Group จำกัด Megative Thailand ช่อดอกไม้ Flow Design ช่อดอกไม้จักรวาล Milieu Insight บริษัทวิจัยตลาดชั้นนำ The Performance สถาบันสอนบุคลิกภาพโดย TPNGlobal Oka Official Global Gifts Alliance รับผลิตสินค้าพรีเมียม นอกจากนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกเพิ่มเติมครับ เซนโทเปสเซียงเพียวไบค์พาร์คเคฟทาวน์ไอแลนด์ by Asset Vice วลาดิเซีย มหาวิทยาลัยสวนดุสิต Unique Square God Diamond ภูษาผ้าลายา วิทยาผ้าลายา เรือนหน้า